คือน่ารัก มากกอไก่ล้านตัวกอไก่ล้านตัวกอไก่ล้านตัว
จะมีเพียงเกย์หนึ่งคนเท่านั้นที่จะได้กลับสมุทรปราการไปกับพวกเรา
หิมะตกที่ Bangsaen
วันนี้จะมาเรียนวิชาเบเบ
รุ่นตำนานคุณลุงเท่าแก่ลงสีหน้าใหม่ไฟแรง
เน่
คุณแน่อย่าแพ้เด็กอนุบาล
เอ้ยเอ้ย
ฟีนิกซ์คอแห้ง ไอ้จะคบกันนานไหมเนี่ย
น้ำอย่างเดียว
เอาเป็น
อย่างนี้ไม่ควรกับตันเทเก้น นี่นะคะเราก็จะไปรับเพื่อนกันนะคะเราจะไป Bangsaen กันไปคาเฟ่ ไปหาเพื่อนไปหาลูกเพื่อนแล้วก็เดี๋ยวจะไปแวะ รับเพื่อนที่แถวแพร่กษาแล้วก็เดี๋ยวไปแวะรับฟอร์ดด้วยนะคะรถติดมากวันนี้วันพระนะคะถามว่ารู้ได้ไงนี่เลย เรารู้ได้จากนี่ค่ะ ปกติไม่รู้เรื่องอะไรอย่างนี้เลย ตอนนี้เราก็ถึงบ้านเพนแล้วนะคะแต่ว่าเพนยังไม่ถึงบ้านนะคะเพนไปรับแนทที่ซอยมังกรแล้วเดี๋ยวเราเก็บรถรอเพื่อนเพราะว่านั้นเราล้างรถแล้วก็เอาของมาไว้นี่หมดเลยข้างใน เพนมาถึงแล้ว เราแวะเติมนมแล้วนะคะที่บ้านเพื่อนแล้วเราก็จะออกเดินทางกันเลยไม่สิต้องไปรับฟอร์ดก่อนอันนี้เอามาคืนเพนนะคะจากงานลงเด็กใส่แล้วดูดีมากอุ๊เสียงอะไรตกบนหลังคาเพื่อนเรามาแล้วนะคะชุดแบบตึงมากตึงเลยอะ YouTube ค่ะ เฮ้ยกูอะพกอันนี้มานะทริปนี้มึงไม่รำคาญกูแน่ ที่ฉี่คอ
คุณให้เวลามันอีกแค่สี่นาที คุณมีเวลาอีกแค่สามนาที
สิบโมงไม่มีอยู่จริงคุยแต่งตัวคู่ นั่งหน้าเลยพี่
ใครก็ได้
สวัสดีจ้า Let's go แล้วเข็มขัดด้วยจ้า
เทรอรอไม่รู้รถไอ้เหม่งไม่มีเบรกมันต้องออกแล้ว โอเคโอเครออยู่หน้าเซเว่น
อันนี้เราก็ถึงแล้วนะคะที่คาเฟ่
อันนี้จะเป็นร้านโซบานะคะเพิ่งมาครั้งแรกก็คือสวยมากบรรยากาศดีมากทุกคนร้านน่ารักมาก
อุ้ยมีกินด้วย
ใหม่เหรอ
คือน่ารักไปปะ
Oh my god เลย มันล้มหลายรอบแล้ว
มึงอยากถ่ายห้องนี้ถ่ายให้หน่อย
น่ารักมาก
คือน่ารัก มากก็ไก่ล้านตัวก็ไก่ล้านตัวก็ไก่ล้านตัวมึงมันน่ารักไปหมดคืออยากนอนนี่เลยอะตรงนี้น่ารักมากเดี๋ยวถ่ายเป็นรูปนะหนึ่งสองสาม อันนี้เขาแจกฟรีนะคะ
ตัวแรกลิ้นจี่อะไรลิ้นจี่
อืมอร่อยมาก
อร่อย จิกเลยสิ
มีเนื้อลิ้นจี่แล้วปะ
ที่นี่มีดาราด้วยนะ
คนไหน ไหนห้องน้ำอ่ะ วิเล่นได้ปะเกมอ่ะ จริงเหรอเนี่ยมันมีนะ
มาถ่ายให้เข้าไป
ร้านนี้ก็คือเอาไปเลยร้านรวมคือมันน่ารักไปหมดอ่ะมุมถ่ายรูปได้
ทุกคนที่นี่คือร้านที่น่ารักมากแบบถ่ายรูปได้ทุกมุมคือมีสามชั้นใช่ไหมก็คือชั้นแรกก็ถ่ายรูปได้ชั้นสองชั้นสามถ่ายรูปได้หมด
จริง
แล้วคือจัดสวยมากถูก
นี่แหละของจริงนี่เขามาเสิร์ฟถึงนี่เลยอะมาชามาริโอกับ
ต้อง นี่ค่ะทุกคน
ชามาริโอ ชาโอริโอ
โอเรโอ อันนี้เป็นมัทฉะโอเรโอแล้วก็อันนี้เป็นอ่านมสดคาราเมล
อันนี้เป็นไอติมลิ้นจี่
อันนี้ไอติม
ชิมชิมชิม
ชิม
อืม
อร่อย
อร่อย
มัทฉะ
อืมก็คือหวานกลางๆไม่หวานมากเป็นรสมัทฉะแล้วก็มี texture โอริโอนะคะมีวิปครีมข้างบนโรยด้วย ผงโอริโอ
อร่อยไม่หวานถือว่าโอเค
Reasons that you got.
อ่ะภารกิจตามหาแมว และ ตอนนี้อยู่ตลาดปลาจ้า เรากำลังมาหาข้าวกินกันนะ เพื่อนหิวข้าว เที่ยงก็จัดเลยมาของกินที่นี่เยอะมากอาหารทะเลก็คือสดอันนี้ผัดปลาหมึกอร่อยมากไม่สิบบาทของที่นี่คุณคิดว่าแพงหรือไม่
รวมปกติ อันนั้นก็แพงแพง อันนี้อร่อย
หมึกไข่อร่อยมาก เติมของ อร่อยไหมคะ
อร่อย
ของที่นี่สดมากเรา
สดมากคือดิ้นอยู่
จริงไหนดิ้นยังไง
That you got.
เราสั่งอันนี้ไปนะจ๊ะ
น่ารักอ่ะ
น่ากินมากค่ะป้ารีวิวหน่อยค่ะ
ค่ะ
จริง เอาค่ะ
หนูชิมก่อนนะจ๊ะว่ามันขาดอะไร
มื้อเที่ยงเรานะคะ
มีแต่ไม่มีน้ำปลา
น่ากินมากแต่บอกอันนี้เผ็ด ร้อนปะ กรอบปะ
บอกฟังเสียง
กรอบจริงอาหารที่นี่เป็นยังไงคะ
อร่อยอาหารแซ่บ
แค่นี้เหรอคะ
ก็มีแต่อาหารแซ่บ
ราคาจับต้องได้
ราคา กลางๆนะคะ
กลางกลางถึงมาแพง
จริง
อืม
อ๋อ
อืม กับอาหารสด นี่สามไม่ได้ พูดพูดไม่ท้อ
คนฟังไม่ทิ้งสวัสดีจ้า
พูดฟัง อันนี้ก็อยู่เท่ากัน
ใครจะเล่นเบเบกับเมเกนบ้าง
พี่ครับผมครับอยากเล่นมากเลยครับ
เราแข่งกันอยู่ในที่หนึ่งเลยนะ
นี่แข่งตอนไหนนะเนี่ยตอนนี้ พี่เล่น Roblox
ปาปาลิตอก
เก่งมากเก่ง Roblox เก่ง Roblox มากอันเนี้ยอยู่ทุก map พี่ผู้ชายคนนี้เล่น เก่งทุกอย่าง
คุณลุงเขาได้ที่หนึ่งคุณลุงเขาได้ที่หนึ่ง
หรือเราจะแกล้งปิดตาไม่ให้ล่ะ
กลัวไม่ต้องกลัวพวกเราเป็นคนไม่ใช่ผี โอริโอกล้วยบราวนี่ไอติม และฝอยฝอยทองเลยไม่ใส่ ไม่มีฝอยทองเขาบอกว่าไม่มีมีแค่นี่ทองหยิบ
กูว่ามีแต่มันไม่อยากพูดก่อน
ใส่ปะล่ะ ลืม โอเคค่ะวันนี้มารีวิวอ่ะ อันนี้เราสั่งเป็นเค้กเย็นกล้วยโอริโอบราวนี่แล้วก็ใส่ไอติม
ในกระเป๋า
rainbow เดี๋ยวกินคำเล็กๆก่อน
ไม่ฝากคนว่า
ชิมแป๊บ
ไม่ใช่คนตักหา
หวานกี่เปอร์เซ็นต์ประมาณร้อยเปอร์เซ็นต์อร่อยอร่อย
ปากไปที่ปารีสก็ช่วยไม่ได้หรอก
ปารีสรับจบทุกงานพูดอะไรช่วยได้
เลียหน่อย
ก่อน
เลียหน่อย
ไม่สิ อืมให้น้องๆไปแปลเองมันจะเป็นอะไรหรือเปล่ามันจะเป็นจะเป็นรถหรืออะไรซิ่งหรืออะไรหรือไอซิ่งหรืออะไร
พัดลมดังไปได้หรอคุณเนี่ยมันคงไม่ได้หรอก
อร่อยเวอร์
เต็มสิบให้เท่าไหร่
ให้สิบ
สิบค่ะ
ฮะอาตูนกิน
อันนี้ให้เต็มศูนย์ค่ะเพราะว่าใส่พริกไทย
ใช่ใส่พริกไทยมาให้หลานทำไมต้องโกรธรู้จักปล่อยวางมึงก็โกรธสิ
โกรธเต้ จะไม่ค่อยกดมันแล้วตอนนี้เขิน ให้
เออ
คือตอนนี้ไม่มีใครกล้าให้ต่ำกว่าสิบเลยเดี๋ยวกูขอแหวกลบหนึ่ง
แต่มีอากาศเหรอ
โอ้โห มึงดูแดดเลย
คน
เออตอนนี้เราอยู่ญี่ปุ่นก็หนาวอยู่
Reasons that you gotta.
มึงลูกมองเลยอะแม่หนาวเลยวะภารกิจ
ตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปจะมีเพียงเกย์หนึ่งคนเท่านั้นที่จะได้กลับสมุทรปราการไปกับพวกเรา
เราใกล้ถึงเวลาตัดสินแล้วเพราะเทปใกล้มาถึงแล้ว
ใช่ถ้าในเคฟมีฝอยทองคุณจะได้กลับแต่ถ้าในเคฟไม่มีฝอยทองพวกคุณสองคนเตรียมเลย
อาจจะอยู่
หรืออาจจะสอง
ไป
คุณแดงว่านอน
ตอนนี้เพื่อนก็จะไปซื้อเสื้อกันนะคะเพราะว่าเปิดน้ำจิ้ม
อันนี้คือเป็นโตเกียวทาวเวอร์
Beyond expected
ตรงนี้น่ารักมากอยู่หน้าตลาดปลาอุ้ยมีกินแมนด้วยอ่ะเพนได้มากี่ตัว
อันนี้ได้มาสี่ตัวตัวละสองตัวได้สองสามตัวสองตัว
มีฝอยทองหรือเปล่า
ไม่มีฝอยทองแต่กูพูดไปแล้วไงว่าจะมีคนได้กลับกรุงเทพแค่หนึ่งคนถ้าจานนี้มีฝอยทองอ่ะจะได้กลับแค่หนึ่งคน
มันกลัวน้องมันไม่ได้กลับบ้านมันกลัวน้องมันไม่ได้กลับบ้าน
ก็ก็ไม่มีไงได้กลับแค่หนึ่ง
แล้วเพราะว่าไอ้นี่มันไม่มีมันไม่กินไงไม่กินจานนี้ไง
ถ้าไม่มีได้กลับแค่หนึ่ง
เลือกมาใครจะกลับใครจะอยู่นี่
แต่แต่นี่ไหมล่ะตอนนี้เรากำลังจะไปดูหิมะกันนะคะหิมะที่ Bangsaen กูไม่เคยเกิดมาก่อนแต่มีที่นี่เป็นที่แรกและที่เดียวเท่านั้น
ก็เขาโกรธมึงอยู่ ตอนนี้ทุกคนกำลังรอหิมะตก
ครึ่งแล้วครึ่งแล้ว
เย้ หิมะตกที่ Bangsaen หิมะ Bangsaen หนาวมากค่ะ ตรงนี้ไม่ตกนะคะหิมะตกไม่ทั่วฟ้าไม่เข้าไปค่ะไม่เข้าไป จริงเหรอภาษาผมไม่เสร็จแล้วอันนี้เรามาแวะกันชายหาด คนนี้คือเขาถือตลอดเลยเลยว่ะซื้อของเล่นให้หลาน
One hour later.
เอาทำไมไปจับอันนั้นเฉยหลานทำดีๆหลาน
ไม่เล่นทรายหรอมิเกน
เพราะว่าพี่อยากเล่นทรายหลานมานี่ไหม
แนทอยากได้ด้วย
ปลาโลมาด้วยนี่ปลาโลจะบอกว่ามันเหมือนที่บ้านเราเป๊ะเลย
กูว่ายังไงลูกมึงก็เอาหอยวะ
อ๋อ ว่ามีในใจ
เมเกนได้ของเล่นแล้วเป็นอันนี้เมเกนชอบไหมครับ
ชอบไหม
นั่งกันแล้วนะคะเพื่อนกำลังมา
ว้าว
งั้นเริ่มเลย
อ้าวแบบนั้นแพ้หลานชนะ
เย้ เมเกนชนะ
เราจะฟัดกันสามรอบ
หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ นี่ สองศูนย์สองศูนย์
นี่เป็นไงล่ะ
ก็คนนี้เขาไม่ได้เป็นแชมป์คนที่เป็นแชมป์คือคนนี้
สองหนึ่ง
อุ้ย
อุ้ยนี่เมแกนชนะแล้ว
เรียกว่าออกไปเลยครับผม
เฮ้ยอะไรเลย
ชนะแล้วอะเมเกนชนะแล้วอะอันนี้อันนี้เป็นตัวแรตัวแรอันนี้บอกเลยแล้วว่าปีลึกแล้วอะไรรู้ป่ะแล้วชนะมาแล้วหลายแชมป์หลายสมัย
ฟินิกวี
ปีวี
อ่าเฮ้ยแชมป์เขาอยากลงแข่งด้วย
อันนี้ได้นะแต่ อันนี้เป็นแชมป์ไงต้องให้แชมป์เขาสอนวันนี้จะมาเรียนวิชาเบเบตของเรา
พูดด้วยทีดูว่า
ที่ทัวร์
อุ้ยอุ้ย
เขาให้ลุงแล้วล่ะ
ใครจะลงแชมป์
อันนี้เป็นดาวรุ่งพุ่งแรงตัวนี้เป็น
ให้ล่ะ
แคนโช
ตัวตำนาน
นี่
อะไรของหลานวะของหลาน
สีแดง
เอาหลานนะนะของหลาน แวะดูซีเกมก่อนได้ค่ะ อันนี้เป็นเบเบระดับซีเกม
เยาวชนเยาวชน
ซีเกมรุ่นเยาวชน เดี๋ยวเราไปดูเลยว่ารุ่นตำนานคุณลุงเท่าแก่ลงสี กับอันนี้เป็นหน้าใหม่ไฟแรง
ถ้าคุณแน่อย่าแพ้เด็กอนุบาล
คือคุณต้องมาดูซีเกมงวดนี้คือเข้มข้นจริงๆ อันนี้จะเป็นซีเกมรอบที่สามร้อยสี่สิบแปด
ของรางวัลเป็นอะไร
ใส่ไหม
ไก่อะไร
ไก่กับไก่เลือกได้แล้วอ่ะคือที่หนึ่งอ่ะเป็นไก่ย่าง
ที่สองอ่ะ
ให้สองไข่ใหม่
ที่สามรางวัลปลอบใจน้ำแข็งใส
ฮะ ไก่ใช่ อันนี้ขอเป็นชื่อนี้ชื่อคนเข้าแข่งขันหน่อย
อันนี้ชื่ออะไรคะ
ไอ้ไอ้ไอ้กรรมการไอ้นั่นยังพัดลมมาปั่นหัวคุณรอบสองอีกแล้ว
ไปกินหนึ่งอย่าง
เออตูนบางปูคือ
เบเกโรกิสปีด อันนี้จะเป็นโกดปูนบางปูกับน้องเมเกน
Walking Street
Walking Street นะคะ
เอ้ยเอ้ย
ฟีนิกซ์คอแห้ง ฟีนิกซ์คอแห้ง เดี๋ยวได้น้ำแล้วก็มาดูแมตช์ต่อไปกันเลย นกฟีนิกซ์ พญาฟีนิกซ์โอเน่เป็นไงล่ะขนาดยังไม่ได้น้ำนะคะนี่ต้องบอกก่อนว่ายังไม่ได้น้ำเลเวตเลเวตมาแล้วโอ้โห
เจ็บป่ะเวลามันโดนอ่ะ
ออกมาแล้ว
จริงเหรอ
มันเจ็บจริงๆ
ขอโทษนะเมเกนเมื่อกี้
บอกแล้วว่านกฟีนิกซ์โกรธใครโกรธเลย อ๋อให้อภัยแล้วแต่ไม่ให้อภัยแต่ไม่จับมือ
อ๋อโอเคโอเค
เขาไม่อยากโดนมือคู่ต่อสู้
ไม่อยากโดน
จีทูวันโกชูด
ไอ้ที่วันโกรธ
จับไปนี่ไปดูหน้า
ให้ให้ดูเหรอแค่ดูเหรอ
ไปดูดวงให้ท่าน
เอาจับไปดูดวง
อ๋อ ไปดูดวง
จับไปดูดวง
โอ้ยใครอ่ะเฮ้ย
อ๋อดูดวง อันนี้จะคบกันนานไหมเนี่ย
นี่อันนี้พ่อแม่ลูก นั่งถามอย่างเดียว
เอาไปที่งง
โอ้โห โอเคโอเค
นั่งแล้วไม่ดูไม่ได้แล้วจังหวะนี้นั่งแล้วมายี่ห้าเนี่ยจะพูดไม่หมดแต่ถ้าห้าเก้าพูดหมดต้องเลือก
ดูไปดิ นี่
ไม่เสร็จแต่ว่าไม่เลิศถ้าไม่เสร็จเนี่ยไม่เลิศ
ยังไม่เสร็จ ไม่เสร็จ
บอกบอกเลยว่าคนนี้คือแชมป์สิบสมัย ตัวตึงพัทยา
เขามีฉายา
ฉายา
เมเกน Walking Street
เวลาวันเวลาวัน
ไอ้เจ๊หล่ะฉันไปพูดกับมึงว่าอะไร
อย่างนี้ไม่ควรให้ทุกคนไอเหมือนกูแล้วยี่สัตว์ ไม่ไม่ใช่อะไรนะเฮ้ยฝังลบกูลบกู
มาเล่นทรายกัน ไม่ไม่เล่นไปแล้ว
อ๋อลูกมึงเปียกแล้วนี่ เออ
กำลังทำสร้างบ้าน
ไอตัวตรงนี้ก็ค่ะตอนนี้นะคะเราก็จะไปเล่น อันนี้ไปเล่นรถคัน คนละเท่าไหร่ นั่งได้เจ็ดคนเขาบอกกำลังดูอยู่ว่าเพื่อนจะไปไหมเขาบอกว่าไม่เปียก เก้าร้อย กี่นาที ไม่ถึงห้านาที
ไม่ได้หรอ
แล้วแต่มากกว่าพี่ว่าพี่อยากได้ช้าได้เร็วมากกว่า
พี่อยากได้เร็วมากเพราะว่าเด็กไปแต่ว่าไม่ต้องช้าเกินแบบเดี๋ยวเพื่อนพี่แต่มันไม่อันตรายเนาะ
ถ้าไปเร็วมันก็
ในรถมันเปียกปะ อ๋อก็คือหนึ่งพันใช่ไหม โอเคอย่าไม่บอกเพื่อนก่อน
เกมไม่ขึ้นหรอรีบใส่ไปไป
thank you ค่ะ
เอ้ากูไม่มีใส่ตกว่ะ
ใครอยากไปสุด คนนี้ค่ะกัปตันเอเกน
มองทักนะครับ มีลายเส้นยังเหรอมันตรวจบัตรนี้มียัง สภาพพวกกูเหมือนหมาเลยสัตว์ I told you ว่ามันสนุก
กลัวตอนนี้
ตอนนี้หมอตอนนี้หมอ ไม่ค่อยเชื่อใจเรือของเรา
กัปตันไม่กลัวเท่าคนเนี้ย
เนี่ยมีคนกลัวกว่ากัปตัน ไม่เฉยๆอ่ะ
กี้จะล้ม
ขอบคุณอะไรนะอะไรที่วันนี้
ไอตูนอด เฮ้ย
เอาไปเลยบ๊ายบายครับ
จบแล้วจบทริปนี้แล้วกลับบ้านกันดีกว่าเหนื่อยละ